สวัสดีค่ะ ก้อยจากวง The Glass Girls ค่ะ วันนี้นะคะก้อยมาร่วมแข่งขันในกิจกรรม IDOL CHALLENGE ค่ะ ยังไงช่วยส่งแรงเชียร์และเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ จ้า The Glass Girls นะคะ และในตอนนี้เราก็มาอยู่กับกิจกรรม IDOL CHALLENGE ซึ่งเป็นกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นและก็สนุกมาก ๆ เลยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรา The Glass Girls ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อิ่ม AKIRA KURØ ค่ะ พวกเรา AKIRA KURØ ก็จะมาร่วมแข่งขันในกิจกรรม IDOL CHALLENGE อย่าลืมมาเชียร์และเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะนัชชี่จากวง AKIRA KURØ นะคะนัชชี่จะเข้าร่วมแข่งขันในกิจกรรม IDOL CHALLENGE ด้วยก็อย่าลืมมาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนัชชี่นะคะ ขอบคุณค่ะ